มีอะไรบ้าง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม้เท่าไหร่คะเนี่ย
ไม้ละสิบบาทหมดเลยจ้ะ
อ๋อ ไม้ละสิบบาท
วันอาทิตย์ตอนแรกว่าสิหยุดไปมาอดว่าได้
ของขายเพียบ
เท่าไหร่ก็เอา ปกติวันอาทิตย์จะเงียบนะ
อันนี้ทอดกรอบๆหน่อยก็ได้
จ้ะทอดกรอบอยู่แล้วจ้ะ กรอบจนเหลืองแต่สุดท้ายมันก็ยุบลงแต่มันก็กรอบนอกนุ่มในเนาะ
ในกระติกนี้เป็นอะไรคะ
โค้ก ในกะทิก็มีน้ำโค้กน้ำขวด
เอาแก้วหนึ่ง
มีเขียว
ว้าว
แดง ไปโค้ก
เอาเนี่ยค่ะ
โค้กเนาะ
แก้วหนึ่ง
เอาเลยหรือว่ารอลูกชิ้นก่อน
เอา เอาเลยก็ได้
จ้ะ
<laughs> หิวน้ำ
เอาน้ำเนาะ
เอาอะไร นั่น เมียบอกเอากรอบๆ แล้วเอาน้ำเป๊ปซี่ เอาอะไรเป็นพิเศษ
น้ำเขียว
เอาฮอทดอกไหม
โค้กสไป
ฮอทดอก
เอาดอกไม้ละห้ามีไหม
ไม่มี มีไม้สิบ เอาสองอันเนาะ อุดหนุนป้า พอดีป้ามาขายพอดีจ้า อย่างนั้นอดค่ะ อะไรผ่านมา ถนนเนี่ยเหมาหมด มาอุดหนุนป้าได้นะคะ ไม้สิบบาทสิบบาท ช่วยกันอุดหนุนกันไปค่ะ น้ำมันใหม่ๆ
น้ำแข็งหลอดใหญ่เลยไม่เต็มชงเชงขอบคุณค่ะรับแป๊บนะ กล่องนี้กล่องไม่ออกได้น้อยได้มากขายได้